ขอขอบพระคุณฝ่ายนะคะ ที่ได้กรุณาสั่งสอนให้รู้ถึงหน้าที่ ความรับผิดชอบ แนวทางในการปฏิบัติงาน รวมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีแก่น้องๆนะคะ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกโปรดปกป้อง
หน้าแจ่มไหม
ขอบคุณฝ่ายนะครับที่มีความปรารถนาดีกับพวกเราตลอดมาบางครั้งเนี่ยบูรู้ตัวว่าอาจจะดื้อกับฝ่ายไปบ้างแต่ว่าบูก็ขอมีความตั้งใจ
สวัสดีค่ะ ของขวัญเล็กๆน้อยๆเอ่อมอบให้ฝ่าย ขอ ขอ
รักและคิดถึงฝ่ายเสมอนะคะ
สวัสดีค่ะฝ่าย อันนี้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากพวกเราชาวการเจ้าหน้าที่สำนักการแพทย์
สวัสดีค่ะ ของขวัญเล็กๆของ
สวัสดีครับฝ่าย ลืม
เห็นไหม
กราบสวัสดีครับฝ่าย
สวัสดีค่ะฝ่ายหนูตู้นะคะ ที่ต้องบอกชื่อเพราะเกรงว่าอีก สี่สิบ ปีข้างหน้าฝ่ายมาเปิดดูแล้วจำหนูไม่ได้นะคะ อุ๊ย อีก สี่สิบ ปีข้างหน้า ฝ่ายก็ร้อยพอดีสิคะ ฝ่ายคะ ถ้าไม่มีวันนั้นที่ฝ่ายโทรหาหนูหนูคงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ ไม่ได้มาเป็นตู้ของสำนักการแพทย์ที่นี่นะคะ ขอให้ฝ่ายมีความสุขกับอายุ ที่ เออกับ ไม่เอา
เสียเอาใหม่
สวัสดีค่ะฝ่าย ขอให้ฝ่ายมีความสุข
ก็เนื่องใน โอกาสที่ฝ่ายเกษียณอายุ
รู้หมดเลย
ผมไม่มีอะไรจะให้พี่นอกจาก ใจ ที่ว่าอยู่กับพี่มาตั้งนานแล้ว หลาย ๆ เรื่องพี่สอนให้ผม ได้มีความรู้หลาย ๆ อย่าง ทุกวันนี้ยังความรู้ยังยังยังไม่จบไม่สิ้นยังต้องหาต่อไป แต่ผมยืนยันว่าจะทำงานให้สำนักการแพทย์ได้ดีที่สุดเท่าที่จะ จะ เป็นความพยายามของผมครับ ขอให้พี่โชคดีนะครับอย่าลืมผมแล้วก็ น้องๆด้วยนะครับ